สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ บี Style เชียงใหม่
อ่า อ่า เดี๋ยวเราจะมารีวิวพาดูห้องพักกันก่อน ก่อนที่จะออกไปเที่ยวเนาะว่าเราจะไปไหนกันบ้าง อ่ะ พาเลยดีกว่า
จากข้างหน้า ห้องมันก็จะไซส์ไม่ใหญ่น่าจะอยู่ประมาณราวๆยี่สิบสอง ตารางได้มั้ง ก็
เอาไหนก่อน ห้องน้ำหรือว่า
ห้องน้ำอันนี้โซนด้านนี้เปิดมาจะเป็นห้องน้ำ
อ่าโอเค อืม ห้องน้ำเล็กๆนะ อ่า แล้วก็จะเป็น
shower ตรงนั้นบล็อกอาบน้ำ
ฉากกั้น ชักโครก อ่าง โอเค standard ธรรมดา
อันนี้ก็จะเป็นเตียง
ห้องแบบสองเตียง แต่ชอบอันนี้ ดูเก๋ดีนะ แต่เป็นวอลเปเปอร์นะ เป็นวอลเปเปอร์ สวยดี ค่าห้องตกที่เท่าไหร่นะ
จองมากับ Agoda ตกคืนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บวกบวก อันนี้ก็จะเป็น policy ที่เกี่ยวกับช่วงโควิดนะคะ ของโรงแรม เว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า เมตร ใช้ลิฟต์ครั้งละสองคน แล้วก็ชำระเงินผ่านบัตรเครดิตการ์ดหรือ
ก็ทั่วไปอะว่าเออกดข้อห้ามอะไรอย่างนี้
โอนเงิน
ธรรมดาไม่มีอะไร แล้วก็จะเป็นอันนี้ตรงโต๊ะเครื่องแป้งละสแตน
อันนี้จะเป็นเหมือนนั่งทำงานได้ มีมุมกาแฟเล็กๆให้ ก็จะมีเซตกาแฟเซตชาให้
นี่ก็จะเป็นเหมือนตู้เสื้อผ้า built-in ไม่มีประตูมีอะไรมีตู้เย็นมินิบาร์
ก็จะมีน้ำให้สองขวด
อือฮึ
ถ้าจะสั่งก็มีเมนู
มี
drink list
มีตู้เซฟ โอเคครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราออกไปหาที่เที่ยวกันดีกว่า เพราะว่ามาครั้งนี้ก็เหมือนกับ no plan นะ
ก็ plan ไว้คร่าวๆเหมือนกัน
เดี๋ยว เออ แต่ก็
ว่า
ก็ยังไม่รู้ไงว่าจะไปไหนก็แผนคร่าวๆก็ไม่รู้ว่าไปไหนไง
ก็ถ้าฝนไม่ตกก็มีแผนว่าจะไปดอยสุเทพ ขึ้นดอยสุเทพวันนี้
โอเค แต่ตอนนี้ เดี๋ยวขอเตรียมความพร้อมก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาเพื่อนอีกคนนึง ให้เขาได้พักเหนื่อยก่อน แล้วเดี๋ยวจะออกไปกันครับ
สำหรับคนที่จะมาไหว้พระธาตุดอยสุเทพนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนก็จะ ไหว้บูชา
ครูบาเจ้าศรีวิชัย
ครูบาเจ้าศรีวิชัยตรงนี้ก่อนขึ้นดอยสุเทพเดี๋ยวเราไปไหว้ท่านตรงนี้กันค่ะ
อยู่ระหว่างทางขึ้นเนาะ
ใช่ใช่อยู่ระหว่างทางขึ้นไป ดอยสุเทพ ค่ะ และตอนนี้เราก็ถึงที่วัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะคะ ก็จะมีวิธีการขึ้นสองวิธีด้วยกันก็คือจะมี อ่าที่เป็น กระเช้าที่เป็นเหมือนลิฟต์อะค่ะ แล้วก็จะมีวิธีการขึ้นโดยการเดิน แต่ว่าตอนนี้เรา ขาขึ้นมาเราใช้วิธีการขึ้นด้วยกระเช้าก่อนก็ค่าขึ้น และลงตั๋วราคา ยี่สิบ บาท รวมทั้งขาขึ้นและขาลงค่ะ และตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบนพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในวัดกันค่ะ
ยังไม่เดินขึ้น
อ่ะพาต่อไปเดินขึ้น ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่บอกว่าจะเห็นวิวเมืองของอ่าเมืองเชียงใหม่บนพระธาตุดอยสุเทพนะคะ ก็จะเป็นด้านนี้เลยค่ะ มองลงไปก็จะเห็นเมืองเชียงใหม่นะคะ ค่ะสำหรับ พระธาตุดอยสุเทพนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ